สวัสดีครับ ใส่เสื้อตัวนี้มันจังหมานครับ วันนี้ผมจะมาทำเหยื่อ นี่ครับ สูตรไม่ใช่ทำเหยื่อนะ ก็คือเหยื่อเราไปเอาไปตกอะแล้วมันตกไม่หมด เราต้องเอามาหมักไว้นะครับ เพื่อวันที่เราไปตกก็ เอาไปผสมเพิ่มได้นะครับ ก็จะได้มันๆกันนะครับ อย่างน้อยก็มีตัวมานะครับ โอเคครับผม คือผมเนี่ยหมานเพราะว่าผมอาทิตย์หนึ่งผมได้ไปแค่วันเดียวนะครับ แต่ถ้าผมได้ไปทุกวันเนี่ยบางวันมันกินจัดนะ ผมคิดว่านะครับ สูตรก็เรื่อยๆนะครับ ผมมันไม่มีสูตรอะไรที่มันจะเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าเราต้องปรับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ตัวนั้นเราต้องรู้ว่ามันจะกินอะไรเนาะ อ้าวนะครับ ผมจะมา รวมสูตรแล้วนะครับปั๊บนะครับ ตามจริงผมก็มีนะแป้งพิซซ่าผมสั่งมาไว้นี่ผมยังไม่ได้ไปตกเลย <laughs> ไม่แน่อาทิตย์หน้าผมหยุดผมก็จะไปลองดูนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะสั่งของน้าดวงดู อันนี้จะทำส้มนะครับ จะทำส้มปลา ข้าวนะครับ วันนี้จะทำส้มปลาไอ้ยายจันนะครับปลายายจันกับแหวนนะครับ วันนี้รถถังไม่มานะครับ วันนี้ รถถังไม่มาเลยครับ วันนี้ถุงอะไรทำไมเยอะแยะวะ เอาครับดูคลิปครับเดี๋ยวผม เอากล้องขึ้นก่อน ไม่ดูเสื้อแล้ว ผมจะรวม เหยื่อนะครับเหยื่อ ที่ผสมมา มันมีค้างอยู่ เหลือเยอะเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเอามานี่แหละครับ เอามาเพื่อมาบ่มนะครับไม่งั้น มันก็เนี่ยเราก็โบ่มมันจะได้เด็ด บ่มไม่บ่มได้ไหม ผมว่าไม่ดีครับเพราะว่ามันมีน้ำด้วยบางที ไม่ได้ใส่น้ำนะผมไม่ได้ใส่น้ำตัวนี้แต่ว่าเราจะบ่มเพื่อเอาไปตก ที่หน้านะครับ โอ้เยอะอยู่นะ เยอะเยอะ มันในสูตรนี้ก็มีอะไรบ้างมี นี่ครับสับกระจายนะครับมี รำของลุงนึกรำมะลิรำข้าวรำสดอะรำข้าวหอมมะลินะครับ แล้วก็ ไอ้ ครีมนมเนยก็มีนะครับเรามาใส่นะครับ ไอ้ ชุดนี้ยังเหลืออยู่ นี่ครับผมจะหมักเพิ่มกับตัวนี้ ผมจะเอาเข้ากันหมดไง ตัวนี้ก็ยังเหลือนะครับก็เอาใส่ด้วยกันเลย นะครับเราจะหมักไว้นานๆก็ได้นะครับแต่ว่าสูตรเราต้องใส่นะครับ ก็คือ น้ำหมัก ผลไม้รวมกล้วยดองนะครับ น้ำหมัก มะเขือน้ำหมัก ลูกยอนะครับต้องใส่เข้าไป โอเคเทก่อน เดี๋ยววันนี้จะเป็นหัวเชื้อมันนะครับทีนี้ เราตะแปรงตัวนี้มันเป็นหัวเชื้อมันนะครับมันจะเป็นหัวเชื้อแล้วก็เอาไปผสมเวลาไปตกก็เอาไปผสม นะครับ ถามว่าทำไมบางทีผมถึงมันไม่ได้เกี่ยวกับความหมานหรอก ผมว่ามันเกี่ยวกับเหยื่อนะครับ เนาะ นี่เดี๋ยว เอามาให้ดูก่อน นี่ครับกล้วยดองนะครับ กล้วยดองตัวนี้ นะ กว้างๆหน่อยโอเค อันนี้เป็นคลิปชั่นนะครับคลิปชั่นคลิปชั่น คลิปสั้นไม่คลิปยาว ลูกยอ นี่อะไร ผมมาขีด เปรี้ยว โอ้โหลำพึด กลิ่นส้มเปรี้ยวปื๊ดเลยครับแบบ กลิ่นหนักมากเลย นี่เป็นมะขิด นี่มะขิดดูหน่อยสิ นี่น้ำหมักผลไม้รวม นี่น้ำหมักผลไม้รวมนะครับ นี่ เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่ได้เปิดมาเป็นเดือน โอ้โห กลิ่นสุดยอดนะครับ เอาวางตรงนี้ก่อน วันนี้จะใส่ให้หมดนะใส่รวมๆกันอย่างละหน่อยละหน่อย เพื่อจะหมักไอ้ตัวนี้นะครับ อย่างนี้มีไผ่เขียวด้วยนะครับมันจะมีไผ่เขียวด้วยอย่างนี้ ต้องมาจะหมักดูนะครับเป็นยังไงบ้างก็ต้องได้สูตรไปนะครับ อันนี้ลูกยอนะครับ นี่น้ำหมักลูกยอนะครับ โอ้โหหอมนะครับหอมลูกยอนี่โคตรหอมเลย นี่ลูกยอนะครับ อันนี้ ผลไม้รวมนะ อันนั้นกล้วยดองนะ เรานักตกปลาต้องทำไว้นะครับ ต้องทำไว้ไม่เดี๋ยวอย่าไปคิดว่าเราจะซื้อเอานะครับการซื้อเอาบางทีมันก็ ผมก็ซื้อนะไอ้พวกชิปพวกอะไรมาใส่แต่ว่านี่ต้องพวกมีพวกนี้ไว้ มันจะสุดยอดเลยนะครับ อะไรเลยยังไม่ได้ดู อ๋อนี่ก็ผลไม้รวม ตัวนี้มะขิดนี่หว่า นี่ก็มีมะขิดนะครับมะขิดนี้สุดเปรี้ยวเลย นะครับ โอ้โหมะขิดนะครับ ตัวนี้ มะขิดนี่ หรือบอกสังบานข่อยนะครับ มันสุดยอดเลยนะครับ ผมจะใส่ทุกอย่างเลยนะครับนี่ นะรวมหมดเลย